สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้มาสอนพับลูกศรกระดาษนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะครับ เหมือนสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนที่เราเล่นลูกยางกันนะครับผมมันที่มันหล่นมาจากต้นไม้นะครับ มันก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ พี่นนท์ก็มาพับเป็นกระดาษเป็นลูกศรนะครับ ผมโยนลงมามันก็จะหมุนตามที่ได้ดูมาตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย โอเคนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เตรียมกระดาษนะครับ สิบห้าคูณห้านะครับผม ความยาวนะครับ ความยาวก็จะเป็น สิบห้า เซนนะครับผมนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถึง สิบห้า เซนนะครับผม ความกว้างนะครับ ความกว้างก็ ห้า เซนติเมตรนะครับผม โอเคนะครับ เราใช้กระดาษห้าคูณสิบห้านะครับผม โอเค ขั้นตอนแรกนะครับผม ให้เราทำการพับสามเหลี่ยมเข้าแบบนี้นะครับผม พับง่ายๆนะครับผม ลูกศรกระดาษนะครับ พับหลายสีโยนทีเดียวลงมา มันก็เป็นหลายสีนะครับผม ล่อนลงมาหมุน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 ลงแบบนี้นะครับ มันก็จะสวยนะครับผม พับไปถ่ายรูปกันได้นะครับผม ถ่ายวิดีโอสวยๆกันได้เลย โอเค พอได้แบบนี้แล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับผม ให้เราทำการพับสามเหลี่ยมเข้าแบบนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็รีดเลยนะครับผม ปึ๊บ โอเค แบบนี้นะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับผม ให้เรากลับหัวมาปึ๊บ อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผม ให้เราเอาไม้บรรทัดมาวัดตรงนี้นะครับ ปึ๊บ นับขึ้นไปสี่เซนนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผม นี่ แล้วเราให้เราทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ ด้านซ้ายด้วยนะครับผม ด้านขวาด้วยนะครับ แบบนี้นะครับผม สี่เซนนะครับ ขึ้นไปสี่เซนนะครับผม โอเค แล้วเราทำสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ทั้งสี่จุดแบบนี้นะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการตัดนะครับ ตัดเข้าไปแบบนี้นะครับ ชึบ ชึบ นี่ แบบนี้เลยนะครับผม ทั้งสองข้างนะครับ ชึบ ชึบ นี่ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงตูดด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องแบ่งครึ่งให้เท่ากันนะครับผม พอเท่าแล้วเราก็ทำการตัดลงไปได้เลยนะครับผม ลงไปประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับไม่ต้องสุดนะครับผมโอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมให้เราทำการพับตัวนี้เข้าไปเลยนะครับผมปึ๊บ นี่ ทั้งสองข้างเลยนะครับผมทั้งสองข้างเลยนะครับพับเข้ามาอีกทบหนึ่งปึ๊บ นี่เห็นไหมเราก็จะได้ลูกศรแล้วนะครับผม โอเคขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายให้เราเอาดินสอนะครับมารีดแบบนี้นะครับปึ๊บนี่มันก็จะโค้งนะครับผม ให้เรากลับด้านมาปึ๊บรีดอีกด้านหนึ่งนะครับปึ๊บโอเคนะครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมลูกศรกระดาษของเรานะครับแบบนี้นะครับให้เราหมุนให้มันโค้งคนละด้านนะครับผมแบบนี้นะครับเวลาปล่อยลงมามันก็จะได้หมุนลงแบบนี้นะครับผมหมุน ลงไปเรื่อยๆมันจะได้สวยนะครับผมโอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับลูกศรกระดาษของเรานะครับผมก็ลองเอาไปเล่นกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ